สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ เดี๋ยวเราจะไปรับทับทิมวันนี้ ที่โรงเรียนกัน ขณะเลิกเรียนบ่ายสามโมง เดี๋ยวเราจะไปรับทับทิมกัน ไปกันเลย
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทับ รับทับทิมเดี๋ยวเรามาแวะทานข้าวกันก่อน ที่บิ๊กซีแถวนี้แหละ ซื้อขนมไปฝากลูกกันเต็มมือเดี๋ยวเราจะไปรับทับทิมกัน
ปรากฏว่าของลูกอะถุงเดียวที่เหลือของพ่อกับแม่
เราจะไปรับทับทิมกันแล้วเย้เย้เย้ รับทับทิมเสร็จแล้วค่ะ นี่รับทับทิมเสร็จแล้วค่ะวันนี้สนุกไหมคะเรียนพิเศษ สนุกไหมลูก
ทำ
ได้อะไรมามั่ง ได้เรียนอะไรมามั่ง
ไปลูก
ไม่รู้เสียตังค์ไม่ได้เรียนเหรอคะ แล้วกลางวันกินข้าวอะไร
ไข่เจียว
ไข่เจียวอีกแล้วเหรอ
คนนี้
หรอ
นิ่มไปซื้อให้
ใช่
ซื้อเองแล้วเปล่าคะ
คุณนิ่มซื้อให้
ทำไมทำไมคุณครูไม่ให้ไปซื้อเองเหรอวะเนี่ย หึ
เจ้าอะไรจ้านะ
หรอได้อะไรมาคะ
ระบายสีได้ระบายสีแล้ว
ระบายสีตุ๊กตาปลาใช่ไหม
ได้ระบายสีอีกแล้ว
หรอร้องเพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหม
บา
ร้องเพลงปลา fish fish fish
แบบ บา
หรออ่ะไหนลองให้เพื่อนฟังหน่อย
บา จะพูจะ บา วันในตาฟิช จะฟิช
เพิ่งเรียนครั้งแรกนะคะก็จะสำเนียงแปลกๆหน่อยเนาะ ตอนเช้าถ้าพิมพ์เรียนวิชาการมีเรียนวิชาอะไรบ้างลูก
เรียนเลขไหม
คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ไปหาอะไรอะลูก ขนม คณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้ววิชาอะไรอีกคะ <laughs> ภาษาไทยแล้ววิชาอะไรอีกลูก ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทย แล้วอะไรอีก ภาษาอังกฤษ แล้วอะไรอีก ชาวปัญญาใช่ไหม โอเค แล้วตอนบ่ายล่ะลูก
หมายถึงว่าฉันจะ
เรียนกับ teacher อะไรซะเต้นระบำใช่ไหมลูก เต้นระบำภาษาอังกฤษ ดนตรี สนุกสนานเฮฮารื่นเริงได้ฝึกภาษาด้วยเนาะ โอเค
คนเหยิน
อันนี้ก็เป็นวันที่ทับทิมเรียนพิเศษทุกวันเสาร์ ตอนนี้ก็รับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ
ใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะ
ใช่เลย เย่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเนาะ
คนเหยินคนเหยินสวัสดีค่ะ
เอ้ยเรากลับมาถึงบ้านกันแล้วหลังจากไปรับทับทิม เราได้อะไรระหว่างที่ไปรอรับทับทิมเนี่ยก็ได้ของเล่นมาใหม่เป็นสมัยที่เด็กๆป้าผาเล่นเป็นขนมจ้าจ้า เพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่า
มันไม่ใช่ขนม
เอามันมีขนมแล้วมันแถมของเล่นที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นบ้าน
อันเนี้ยอันที่หนูบอกไว้ว่าเป็นของเล่นที่เป็นแบบ ที่เป็นแบบกระเป๋าอะที่เป็นอันนั้นอะที่หนูรีวิวให้
คล้ายๆกันใช่ไหมคะ
เพราะมันเป็นแบบต่อ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวว่าเราจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูว่า
แต่ว่าอันนี้เป็นคริสต์มาสหนูแค่
เป็นยังไง ข้างในมีอะไรอ่าทิมแกะข้างในมีอะไรคะ
มีถุง มีถุง
มีขนมหนึ่งห่อแล้วก็มีแตนแตนแตน นี
ไม่มีแล้ว
่มีสองชุดเลยต่อเป็นบ้านเหมือนบ้านกระดาษ
ไม่มีแล้ว
เนาะเดี๋ยวเรามาเล่นกันอ่ะเราต่อกันทีละชุดกัน
ป้าป๋าเราเอาสองชุดเลย
เราต่อกันทีละชุดอ่ะเอาอันไหนก่อนคะ
อ๋อ หนึ่งสอง
อ่า <laughs> ต้องเลือกด้วยเอาไหนคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มัน
โอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
อะไรอ่ะ อันนี้
เล่นทีละอันอันนี้ก่อน
หนูเอา
อันนี้เป็นบ้านเหมือนกับเป็นบ้านต้นไม
อยาก้เอาเนี่ยก่อน
อ่าเราเล่นอ่างั้นเอาอันนี้ก่อนก็ได้อ่ะอันนี้เป็นบ้าน
ขอเอานี้ก่อนได้ไหม มันมีรถมันมีรถ
มีบ้านมีรถเนาะเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆที่เขาต่อต่อกันอย่างนี้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะ
อะไรอ่ะ
มีวิธีการต่อด้วย แบบบ้านหลายๆแบบเคยเล่นสมัยป้าป่าเคยเล่นสมัยเด็กๆอ่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
มันก็จะมีแต่อันนี้มันจะมีคนแถมมาให้ด้วย
ใช่เราต้องเล่นมันคนละชุดกันลูกเราเล่นอันนี้ก่อน
ก็อยากเอาคนนั้นน่ะ
เขาก็จะแกะออกมามีเบอร์ใช่ไหมเดี๋ยวเราต่อเป็นบ้านกันไปเรามาดูกัน
ป้าป๋าหนูอยากเอาคนหนูอยากเอาคนคนมันคนสองคนเนี่ยมาเอามารวมกันน่ะ
อืมเดี๋ยวเราค่อยทำเราทำทีละบ้านกันทับทิมเห็นไหมลูกมันก็จะมีเบอร์
เห็น
เบอร์หนึ่งสองสามสี่แล้วเราเขาก็จะเอาตามเบอร์ที่เขาให้มาตรงเนี้ย
หนูบอก ตั้งนานแล้ว
ต่อเข้าไปแล้วป๋าแกะให้แล้วให้หนูต่อนะคะ อ่าไปจัดเลย
ค่อยๆแกะ คนนี้ เห็นไหมเป็นกระถางต้นไม้นี่เป็นตัวคนอ่าเรามาวางไว้นะ อ่าทีนี้มีเบอร์อ่าเดี๋ยวเราใช่ให้ทับทิมเป็นคนต่อนะ ได้เล่นทีละบ้านเราเราสร้างบ้านก่อน ได้ได้เราเราเล่นทีละบ้านทีละหลังเนาะเราต่อให้ต่อหนึ่งหลังก่อน อย่าพึ่งเลยอย่าปนกันลูกอ่ะหนูต่อเร็วดูเบอร์อะไรก็ต่อไว้ตรงเบอร์นั้นไปจัดไป ดูสิเบอร์อะไรอยู่ตรงไหน อืม ใช่ นี่เห็นไหมลูก ก็จะได้เป็นโครงบ้านแล้วนะ สุดยอดด้วยบอก โอ้ต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย
แล้วเราก็ได้บ้านออกมาตามสภาพ ไม่สวยเลย มันอ่อนแอมาก ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว เพื่อนๆดูนะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกก็จะพยายามทำให้สวยกว่านี้นะ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ